นี่ก็คือไอ้โง่อีกหนึ่งตัวครับ ที่เรากำลังจะเดินทางมา อันนี้คือเป็นของน้องคนขับเรือที่อยู่ด้านหลังอาทายหน่อย ออกล่องหน่อย ออกล่องหน่อย
ฮะ
น้องคนนี้นะบางบ่อนะ
บอกบอก
บางบ่อมาดักไอ้โง่ที่เป็น
บรรยากาศ
บารากาอันนี้เป็นคลองใหญ่เลย
เนี่ยของใหญ่ของมัน
นี่กี่ห่วงสิบกี่ห่วงน้องสิบ
ห้า
วันเข้านู้นดิวัน
ห้า อ๋อยังได้ปลากระดีเลย
มึงกู้ดิ
ไม่เข้านู่นนี่
มึงเข้าแถบนี้ไงกูจะถ่ายแถบนี้ไง
ไม่ใช่มันต้องไล่อันนี้ไปทางนู้นนะ
หรอ
จับไว้จับไว้ไปพูดอยู่ฝั่งนู้น
เก็บมันด้วยใครเก็บนะ
อ่ะน้องเอาเลย อ่ะพี่ขอถ่ายคนละมุมกับพี่ฮอสเซียแล้วกัน
เข้าเลยไหม
เออ
เอาเลยอ่ะนี่ครับของน้อง
และนี่คือ
คนบางบ่อ
ไอ้โง่ครับ ที่คลองมะละกาแล้วก็คนที่กู้นี่คือเซียนวันครับ
ของใหญ่มันจะติดกับของสำโรง
เซียนวังนะ
เดือนวัน
อายุยังน้อยตอนนี้ก็คือประสบการณ์ยังเก็บได้เยอะ
สั่งสมประสบการณ์ไปครับแต่ว่าเขาประสบการณ์หาปลาไม่น้อยครับ และบอกข่าวดีครับพรุ่งนี้บ่ายโมงผม
อืม
จะมาตะเวนหาปลาทั่วคลองมะละกากับตาแกะครับ ทั้งทอดแหแทงปลา ดักไอ้โง่ลงไซครบหมดเลยครับ
เดี๋ยว
ปลาบู
เฮ้ยปลาได้โอ้โหโอ้ได้ได้อยู่
ตัวใหญ่เยอะครับโอ้ครับดูภาพนี้เป็นภาพในประวัติศาสตร์ที่ต้องจด
โอ้ย ประวัติศาสตร์เลยนะ <laughs> ประวัติศาสตร์
นี่เป็นตัวแทนของเราครับที่ทำให้ชนะฮันเน่ออนทัวร์
จะจะกู้หน้าจะกู้หน้าพี่ฮอสเซียให้ได้
ต้องกู้หน้าผมให้ได้ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องไม่แพ้
อ่า
ไม่เยอะครับจะได้ครับ
โอ้ใช้ได้โอ้โหดีดีดี
เป็นกุ้ง
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้เข้าไปใกล้หน่อยคุณถ่ายถ่ายรูปหน่อยใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยจับเรือจับหัวด้วย
เออโอ้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ โอ้มีปลาบูตัวใหญ่นะ
เลย
เออ
เดี๋ยวไปอีกคนมีอีกอะไรนั่น
รถบะบูตกโลได้มั้งนะ
โอ้ปลาบูล้วนๆเลยอ่ะโอ้โหปลาซัคเกอร์อืม
ถ่ายรูปหน่อย ใกล้ๆหน่อย
โอ้มีกุ้งขาวด้วยนี่
นี่แหละกุ้งขาวแบบเนี้ย
อืม
ไหน
ถ้าเราไฟล่อมันจะติดเยอะกว่านี้
นี่
เลย
อืม
เดี๋ยวเขาดูใกล้ๆดิโอ้เยอะครับไอ้บูนี่เราจะไปต้มยำกินฮะ เดี๋ยว
ปลาบูเยอะมากที่คลอง
เดี๋ยววางกินข้าวด้วยกันนะ กินเบียร์กันหน่อยแล้วก็นะคุยกันหน่อยนะ
กุ้งนี่ตัววัน
อืม
นี่
ฮะกุ้ง
บูเว้ย
แล้วยกหน่อยดิยกยกไอ้นั่นหน่อยดิ
เอ๊ะไอ้บูแดงเหมือนกันมั้ง
ยกยกเอ
เฮ้ยบูเยอะเว้ย
อนั่นแหละโอ้ยบูเลยตัวตัวใหญ่แล้วกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
พี่บูใหญ่ไอ้ไอ้บูไอ้บูโลอะไรบูบูโลอะไร
โอ้ยสามสี่ร้อย
เลยโอ้ใช้ได้เลยนะต้มยำนะ
บูอะ แพง ทั้งลูกทั้งแม่เอ้ยแต่ตัวนั้นใหญ่ว่ะพอกินเลย
อืม นี่
นู่นน่ะไอ้ไปโยนอันหนูมาแล้ว
ได้ไปครึ่งโลห้าร้อย
ไปอีกอันนึงก็ได้
ไปไปครับ
มีปะ
ไปไปมี
ดูที่น้ำ
ไปไป
ใช้ได้ครับนี่คือเซียนวันมะละกาศครับในที่สุดเราก็ชนะฮันเน่ออนทัวร์
นี่พี่แข่งกับผมไม่ได้ผมมาแข่งกับน้องเลยนะเนี่ย
ผมก็แพ้แล้วครับ
พูดเล่นครับแซวกันสนุกสนุก
แล้วชนะเราได้ไงอ่ะ ไอ้โง่ของคนอื่นเราชนะได้ไงวะ
แซวครับแซวพี่เลิงพี่พี่เลิงมากับผมนะงานนี้ผมมีกรรมการเป็นฝ่ายเดียวกับผมนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกปากหนึ่งนะครับที่น้องเขาดักน้องวัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปากครับที่น้องวันมาดักไว้นะเซียนวัน
ไม่เข้านู้น
เออเซียนวันอันนี้ดักทั้งหมดกี่ปากเมื่อเมื่อคืน อ๋อสามปากใช่ไหมอันนี้ปากที่สองนะอ๋อน้องเขาจะดักตามคุ้งน้ำที่มีใต้สะพานนี้มาเลย ขวางไว้ ไม่ได้เต็มคอนะครับก็เลยได้ดูบรรยากาศของไอ้โง่ที่บางบ่อเนี่ยนะครับว่าเขาดักกันยังไง
เซียนวันกำลัง ตู้ไอ้โง่คลองบ้านละกา ที่ได้เยอะเยอะครับ นี่คือวิถีชีวิตจริงๆครับไม่ได้ดักแล้วปล่อยแบบนั้นไม่เอา
<laughs> ไม่ว่าหรอก เนี่ยเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีไปเชียงของ
รักกันอยู่
ดูมันน่าติดเลยตั้งแต่น้ำไม่ติด
เออแต่ขยะเยอะนะเนี่ยติดไหม อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ครับ นี่ครับดักของจริงคือมันจะมีได้ไม่ได้อย่างนี้เลย อืม นะ
มาแล้วครับเลิงจำได้ไหมครับ
เราจะชุดมายัง
ฮะ
นี่ครับบนถนนก็จะเป็นคลองอย่างนี้เลย
เอา
โจ้ได้จะติดอีกไว้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะไปกู้อีกอันหนึ่งตรงนู้น
เอาไปที่ลาครับเลิง
อันนี้คือวางไว้อย่างนี้เลยไม่เก็บเลยใช่ป่ะถ้าไม่ได้นี่คือเดี๋ยวมากางต่อใช่ป่ะ
เลิงแฟนคลับเยอะนะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เลิงเยอะนะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งไกลอีกอันหนึ่งไกลไหมครับน้องเซียนวัน
คน ใน
อ๋อไปดูอีกอันเลยใกล้ๆนู่นนู่นเห็นแล้วตรงที่คนเดินนะครับตรงโซนนะเห็นไหม
ปักหลักไว้
เออ
ไปดูอีกโซน
อ่ะไปดูเลย
ของชาวบ้านจริงๆเนี่ยเขาอยู่กันยังไง ดูครับ แล้วเก็บทิ้งหรือเปล่าก็ ไป
เกือบล้มเลยปุ๊บปุ๊บ อ่าดูบรรยากาศด้านหลังผมบ้างครับมีอู่มีเซียนวันแล้วก็มีที่เลิงที่เลิงนี่กรรมการนะ ก็คนบางบ่ออ่ะอ่ะโทษทีครับฝั่งเซียนวัน ฝั่งอู่นะ
อันนี้น่าจะได้
น่าจะได้นะ
น่าปาก
อืม
เนี่ย
คลองพอดี
เออ
โง่สำหรับชาวบางบ่อเนี่ยเขานิยมเอามาดักกุ้งบอกเลย ดักกุ้งใช่ไหมแกะครับดักกุ้งออกกุ้งดักกินหรือดักไงชาวบ้าน ดักขาย
จะเลี้ยงรวมกับปลา
เลี้ยงกุ้งลงกับปลาแต่ว่าเวลาจะเอากุ้งออกคือดักกุ้งขาย
พอขึ้นมันระยะสั้น
นะฮะ
ขายอะไรวันนี้ ขายอะไรดี
ขายอย่างอ่ะ
อ๋อ
เรียกสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
จำได้ไหม จำได้นะ ลูกลุงวีคนสุดท้องอ่ะ
จำได้รู้แต่ตัดผมอย่างนี้มันจำไม่ได้ดิ
อ๋อตัดผม
เกิน
อ๋อ
โอ้ยได้เยอะนะเปียกเนี่ยดูดิ
ได้ไหมโอ้ยมีปลาปลาสร้อยเหรอเออได้เยอะอยู่
เฮ้ยได้หลายปากเฮ้ยได้เยอะ ใกล้หน่อยใกล้หน่อย
โอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่ปากนี้
เดี๋ยวขึ้น ค้างไปกันแป๊บนึงอยู่กันขึ้น
โอ้โหเยอะเยอะโอ้จะหนักปลาซักเกอร์น่ะ
เด็ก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 
เบรกเบรกเบรกอืม
เดี๋ยวเขาถ่าย นี่นะครับใกล้ๆนะครับอ่าเราเดี๋ยว
โอ้มีซัคเกอร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ซักเกอร์เยอะซักเกอร์นี่กินไหมพี่
เข้าไปเลย
เขาไม่กินกัน
ไม่กินนะ
ไม่นิยมกิน
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งเลยครับ
อ๋อ
คนไทยไม่นิยมเพราะเขมรไม่แน่
อืม
นี่ครับดูยกนะครับโอ้โหครับ
โอ้ โหหนักซักเกอร์นะเนี่ย
ซักเกอร์ครับคือโอ้ดักซักเกอร์จริงครับเดี๋ยวผมแกะ
หนัก ไอ้ ไอ้โง่ดักซักเกอร์เนี่ย
ตามเนี่ยนะ
อืม
ไหนกับไหนกับกำตัวใหญ่ไหน
ตามตัวใหญ่นี่
อุ้ยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยว่ะ
ไหน
น้ำกามตัวนึงไอ้วันหมุนบางนี่เลยหมุน
ขอ
ไหนขอดูดิ
น้องหยิบโชว์ได้ไหม
หมุนนี่บางนี่เลย
เอาหยิบหยิบหยิบ
อ๋อ
หมุนไอ้โง่
โชว์หยิบโชว์
เออน้องน้องวัน
โอ้ยกำการโอ้โหตายตายตายตัวใหญ่จริง
แม่น้ำ
อื
ล็อบสเตอร์เมืองไทยเนี่ย
ม
โอ้ครับโอ้
อืม
หมุนหมุนครับผมดิ
โหสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้โง่นี่ได้เยอะ
ลง YouTube หน่อยครับตอนนี้ผมทำ YouTube ลงช่องโปรโมทไปทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยตอนนี้
นี่แต่แกไอ้กุ้งมาแล้วเว้ย
ทำเป็นอาชีพเลย
เออ
ก็นี่ครับ
พลิกพลิกกุ้งให้มันเห็นชัดเลย
ที่ ที่ไหน
ไอ้บ่อ
เลย
ตาวิทบ่อ
อ๋อวิทบอ
เออ
นะไว้ถ่ายนะ
อืม
นี่ครับนี่คือทิศเกียรตินะครับที่ที่เคารพรักกันอยู่ที่นี่ครับบ้านลากา
นี่ครับเซียนวันไม่ธรรมดานะสองปากได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งๆครับ
ขึ้นใน
ได้ครับ